ข้าวผัดกุ้งเสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งของลูกชาย อันนี้ข้าวผัดใส่แต่เบคอนของพ่อ ของสามีกับลูกสาว ลูกสาวก็จะกินอย่างนี้ ลูกสาวกับสามีจะกินนี้ ลูกชายจะกินกุ้ง special หน่อยทั้งเบคอนทั้งกุ้ง ทั้งเบคอนทั้งกุ้งเลยของลูกชาย อ่ะ น่าทานไหม ข้าวก็อยากจะ ข้าวก็อยากจะเละๆหน่อยนึง ข้าว ข้าวหอมมะลิบ้านเรา ไม่ ก็คงมาจากบ้านเรานั่นแหละ <laughs> ส่งออกนอก <laughs>
เนาะทำงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดใส่เบคอน
ทำงานประมาณ
อยากจะทำข้าวผัดกุ้งแยกอีกจานหนึ่ง เพราะว่าลูกชายเขาอยากกินกุ้ง แต่พ่อกับลูกสาวเขาไม่กิน เขาจะกินอย่างอื่น
นั่นแหละเขาก็ต้องใช้รถใช่ไหม เขาก็
อันนี้ อันนี้จะทำให้พ่อก่อน พ่อกับน้องก่อนนะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าตอนนั้น
อืม เบคอนลงไป
ทำงาน แล้วก็บอกว่างานมันล้า แล้วก็พ่อด้วยแต่ ทีนี้ก็ แต่ก็เลยก็เลยฝากฝากแต่ฝากมาไว้ พ่อก็ไป แล้วก็เงินเขาเนี่ย
เอาเบคอนสุกก่อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
ฝากพ่อนะเพราะว่าฝาก แต่แต่รถน่ะรถสปอร์ต
ให้เห็นแต่แบบนี้นะ
มี
เบคอนเห็นแบบนี้นะ ไอ้
รถสปอร์ตนะคะ
พูดเนี่ยอยาก
รถสปอร์ต ตัวนั้น ก็วันนั้นก็มี
ผักไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเด็กลูก ถ้าเป็นผักอย่างนี้เขาไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเป็นผัก ผักสดๆเนี่ยเขาจะกิน ล้างล้างใส่ตะแกรงไว้แล้วเขาก็กินกัน แต่ถ้าผัดข้าวผัดเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะใส่ผัก
ฝรั่งเยอะแยะมากมายที่เขา
สุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
แล้วก็
ชึบ
ก็
อีกใบหนึ่ง
หมดเลย
ใส่ลงไป
เพราะว่า
ปึ๊บ
อย่าง
อืม
ก็ซื้อรถมือสอง ราคาสี่แสนสามสามแสนอะสามแสนห้า
ดูตรงนี้กัน
เปลี่ยนนู่นนี่นั่น ก็ประมาณเกือบสี่แสนนะคะ
แล้วก็รอ
ทุกวันนี้ก็
รอให้
ขับอยู่แต่ก็อยากจะซื้อใหม่ให้แก
ไข่สุก
แต่ก็ ดูดูก่อนเพราะว่าไอ้คันนี้มันก็ นานแล้วนะคะยี่สิบสามสิบปีแล้วนะรถคันนั้นนะก็
ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่นี้
ตังไปให้แม่คนมาคนมาช่วยงานเยอะมากเลยนะ เอาเงินมาให้แม่หมดเลยแล้วก็เอา ก็ก็เอาเงินที่เหลือก็ให้โก้เพื่อนฝรั่งโก้ให้เพื่อนเพื่อนฝรั่งนะเพราะว่า
เราให้ไข่สุกก่อนให้มันเป็นก้อนอย่าให้มันเละ ไข่ถ้ามันเละแล้วมันจะไม่อร่อยต้องให้มันเป็นชิ้นๆ ให้มันเป็นชิ้นๆมั่ง อยากกินผัดหอยหอยทอดจัง ก็ใส่ข้าวใส่ถั่วมะเขือเทศแล้วก็ผักเอ่อ สปีดโคนลงไป ไม่ไม่มีคะน้าคะน้าไม่ได้ใส่ก็ใส่สปีดโคนสปีดโคนคือกะหล่ำมันแหละ ใส่หน่อยนึง กะหล่ำบ้านเราโอ้ย เอ้ยแบบ อืม ต้องรอให้ข้าวมันแตกก่อน มะเขือใส่เป็นชิ้นอย่างนี้แหละไม่หั่นชิ้นเล็กนะ บางคนเขาก็หั่นชิ้นเล็กบางคนก็ใส่ผักเยอะๆใส่แครอทใส่อะไรแต่ แต่เนี่ย เอาสูตรตามที่ครอบครัวครอบครัวนี้เขาชอบกิน สูตรใครสูตรมัน เพราะว่าครอบครัวนี้เขาชอบกินแบบนี้ เออผงนัวผงชูรสเอ้ยไม่ใช่ชูรสสิรสดี รสดี อืมใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาลหน่อยนึง Sugar ดีละสมูเลย น้ำตาล น้ำตาลแล้วก็ซอส ซอสเอ่อซอสถั่ว ว้าย เค็มเค็มหรือเปล่าเค็มหรือเปล่า ไม่เค็มหรอกข้าวเยอะอยู่ ใส่เข้าไป เดี๋ยวผัดนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะผัดข้าวผัดกุ้งแล้วทีเนี้ย ลูกชายมันก็กินไม่เหมือน พ่อพ่อกับลูกสาวมันกินไม่เหมือนพ่อกับ <laughs> ไม่กินไม่เหมือนแม่กับลูกชาย <laughs> ลูกชายกินได้หมด อืมแล้วก็จัดจานยังไม่ได้หั่นมะเขือเอ้ยหั่นอากงอากวกเอ้ยแตงกวา โอ้ยเนาะ อืม เสร็จ